อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบปฐมกาลบทที่สามสิบเก้า สี่สิบและมัทธิวบทที่สิบเอ็ด ประจำวันที่สิบหกมกราคม เรามาเริ่มกันที่ปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าครับ โยเซฟและภรรยาของโปทิฟา โยเซฟถูกพาลงไปยังอียิปต์ แล้วโปทิฟาขุนนางของนางฟาขุนนางของฟาโรห์ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ซึ่งเป็นคนอียิปต์ซื้อท่านไว้จากมือพวกอิชมาเอลที่มาที่พาท่านมาที่นั่น พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ท่านจึงประสบความสำเร็จท่านอยู่ในบ้านคนอียิปต์ นายของท่านนายของท่านก็ ก็เห็นว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่านและพระยาเวห์ทรงให้การ งานทุกอย่าง ที่มือท่านทำสำเร็จโยเซฟเป็นที่โปรดปรานของนายและท่านรับใช้นายนายก็ตั้งใจให้เป็นผู้ดูแลบ้านและมอบทุกสิ่ง ที่เขามีไว้ในมือของท่าน ตั้งแต่โปทิฟาตั้งแต่โยเซฟ ให้เป็นผู้ดูแลบ้านและทุกสิ่งที่เขามีแล้วพระยาเวห์ก็ทรงอวยพรแก่ครอบครัวของคนอียิปต์นั้น เพราะเห็นแก่โยเซฟและ และพระพรของพระยาเวห์มาเหนือทุกสิ่งซึ่งเขามีทั้งในบ้านและในนาเขามอบของทุกอย่างของเขาไว้ในความดูแลของโยเซฟ เมื่อมีท่านแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งใดเลยเว้นแต่อาหารที่เขารับประทาน โยเซฟนั้นรูปร่างหน้าตาดีอยู่มาภายหลังภรรยาของนายจ้องมองโยเซฟและชวนว่า มานอนกับฉันเถิด แต่ท่านปฏิเสธและตอบกับภรรยาของนายว่าคิดดูเถิดเมื่อมีข้าพเจ้านายก็ไม่ได้ห่วงสิ่งใดที่อยู่ในบ้านเรือนนายได้มอบหมายของทุกอย่างที่มีอยู่ไว้ในมือข้าพเจ้าในบ้านนี้นายก็ไม่ให้ใหญ่กว่าข้าพเจ้านายไม่ได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้า เว้นแต่ตัวท่านเพราะเป็นภรรยาของนายข้าพเจ้าจะทำความชั่วร้ายใหญ่หลวงนี้และทำบาปต่อพระเจ้าอย่างไรได้ แม้นางชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่าท่านก็มี ท่านก็ไม่ยอมฟังนางคือที่จะไปนอนกับนางหรือด้วยกันกับนาง วันหนึ่งท่านก็ไปในบ้านเพื่อทำงานของท่านไม่มีชายประจำบ้านคนใดอยู่ในนั้น นางก็คว้าผ้าพันตัวของท่านไว้แล้วพูดว่ามานอนกับฉันเถิด แต่ท่านทิ้งผ้าพันตัวไว้ในมือนางหนีไปข้างนอก เมื่อนางเห็นว่าท่านทิ้งผ้าพันตัวไว้ในมือของนางนางหนีไปข้างนอกแล้วนางก็ ร้องเรียกผู้ผู้ชายประจำบ้านของนางมาบอกว่าดูสินายเอาคนฮิบรู มาเพื่อเหยียดหยามพวกเรา มันเข้ามาหาจะนอนกับฉันแต่ฉันร้องเสียงดัง เมื่อมันไม่ได้ฉัน ขอไปครับเมื่อมันได้ยินฉันส่งเสียงร้องขึ้นมันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉันหนีออกไปข้างนอกแล้วนางก็เก็บผ้าพันตัวไว้ใกล้ตัวจนนายของท่านกลับมาบ้าน แล้วนางก็บอกกับเขาดังนี้ ถ้าซิพูที่ท่านนำมาไว้นั้นเข้ามาหาจะเหยียดหยามฉัน เมื่อฉันส่งเสียงร้องขึ้นมันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉันหนีออกไปข้างนอก เมื่อนายของท่านได้ฟังคำบอกเล่าของภรรยาว่าทาสของท่านกำลังกับฉันดังนั้นก็โกรธนักจงเอาโยเซฟไปไว้ในคุกที่ขังนักโทษหลวง ท่านก็ถูกขังอยู่ที่นั่น แต่พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อท่านและทรงให้พัสดีโปรดปรานท่านพัสดีก็มอบนักโทษทั้งหมดในเรือนจำไว้ ในความดูแลของโยเซฟการงานที่ทำในที่นั้นทุกอย่างโยเซฟเป็นผู้ทำพัสดีไม่ต้องดูงานทุกอย่างที่โยเซฟดูแลเพราะพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่านและพระยาเวห์ก็ทรงทำให้สิ่งที่ท่านทำนั้นสำเร็จ ปฐมกาลบทที่สี่สิบ ความฝันของนักโทษสองคนต่อมา พนักงานเชิญถ้วยเสวยของกษัตริย์แห่งอียิปต์และพนักงาน ขนมของพระองค์ทำผิดต่อเจ้านายคือกษัตริย์แห่งอียิปต์ ฟาโรห์คิดว่าข้าราชการทั้งสองนั้นคือหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยและหัวหน้าพนักงานขนมจึงให้จำคุกในบ้านของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ในคุกที่โยเซฟถูกขังอยู่นั้นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์สั่งโยเซฟให้ดูแลสองคนนั้น ท่านก็ปฏิบัติพวกเขาพนักงานทั้งสองติดคุกอยู่หลายวัน คืนหนึ่งพวกเขาทั้งสองฝันไปคือพนักงานเชิญถ้วยเสวยและพนักงานขนมของกษัตริย์ อียิปต์ที่ถูกขังอยู่ในคุกนั้นต่างคนต่างฝันคนละเรื่องความฝันของแต่ละคนก็มีความหมายต่างกัน เมื่อเวลาเช้าโยเซฟเข้ามาหาเห็นพวกเขามีหน้าเศร้าโศกมีหน้าโศกเศร้าจึงถามข้าราชการทั้งสองของฟาโรห์ที่อยู่กับท่านในคุกที่ บ้านนายของท่านว่าทำไมวันนี้พวกท่านจึงเศร้าหน้าเศร้า พวกเขาตอบว่าเราทั้งสองฝันและไม่มีใครอธิบายได้โยเซฟบอกเขาว่าพระเจ้าทรงอธิบายได้ไม่ใช่หรือขอท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังเถิด หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยก็เล่าความฝันของเขาให้โยเซฟฟังว่าเราฝันเห็นเถาองุ่นอยู่ตรงหน้าเราเถาองุ่นนั้นมีสามกิ่ง ขนาด งอกใน ใบอ่อนดอกตูมก็มีดอกบานออกมาและช่อก็กลายเป็นลูกองุ่นสุก ถ้วยของฟาโรห์อยู่ในมือเราแล้วเราก็เก็บลูกองุ่นนั้นบีบให้น้ำลงในถ้วยของฟาโรห์แล้ววางถ้วยน้ำองุ่นนั้น ในพระหัตถ์ของฟาโรห์ โยเซฟบอกข้าราชการคนนั้นว่า ความหมายความฝันคือกิ่งสามกิ่งคือสามวัน ภายในสามวันฟาโรห์จะทรงยกศีรษะของท่านขึ้นและจะทรงคืนตำแหน่งของท่านท่านจะได้ถวายถ้วยฟาโรห์ ในพระหัตถ์ของพระองค์อีกดังที่ได้ทำมาแต่ก่อนเพื่อเป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวย เมื่อท่านมีความสุขแล้วขอให้ระลึกถึงข้าพเจ้าและแสดง ความเมตตาต่อข้าพเจ้าช่วยทูลฟาโรห์ให้ข้าพเจ้าได้ออกจากคุกนี้ เพราะข้าพเจ้าถูกลักพาจริงๆจากดินแดนฮิบรูและที่นี่ก็เหมือนกันข้าพเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดที่เขาข้าพเจ้าไว้ในคุกใต้ดินนี้ เมื่อหัวหน้าพนักงานขนมเห็นว่าคำอธิบายความฝันนั้นดีจึงเล่าให้โยเซฟฟังว่าเราฝันด้วยเห็นมีกระจาด ขนมสามใบตั้งอยู่บนศีรษะเราในกระจาดบนสุดนั้นมีขนมสารพัดที่พนักงาน ขนมทำสำหรับฟาโรห์โดยมีนกมากิน ในกระจาดที่ตั้งอยู่บนศีรษะเราโยเซฟตอบว่าคำอธิบายความฝันคือกระจาดสามใบคือสามวันภายในสามวันฟาโรห์จะทรงยกศีรษะของท่านขึ้นให้พ้นตัวและแขวนท่านไว้ที่เสาฝูงนกจะมากินเนื้อท่าน เมื่อถึงวันที่สามเป็นวันเฉลิมพระชนพรรษาของฟาโรห์และองค์ จึงทรงจัดเลี้ยงข้าราชการทั้งปวงของพระองค์แล้วทรงปล่อยให้หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยและหัวหน้าพนักงานขนมเข้ามาอยู่ท่ามกลางพวกข้าราชการพระองค์ทรงคืนตำแหน่งหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยเขาก็วางถ้วยในพระหัตถ์ของฟาโรห์ ส่วนหัวหน้าพนักงานขนมนั้นให้แขวนคอเสียดังที่โยเซฟอธิบายแก่พวกเขาแต่หัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยนั้นไม่ได้ ระลึกถึงโยเซฟกลับลืมเขาเสีย อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบมัทธิวบทที่สิบเอ็ด ผู้ส่งข่าวของยอห์นผู้ให้บัพติศมา เมื่อพระเยซูตรัส สั่งสาวกสิบสองคนของพระองค์เสด็จแล้วพระองค์เสด็จจากที่นั่นไปทรงสั่งสอนและทรงประกาศในเมืองของเขาทั้งหลาย ยอห์นซึ่งอยู่ในคุกได้ยินเกี่ยวกับงานต่างๆของพระคริสต์ก็ใช้พวกศิษย์ไปทูลพระองค์ว่าท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือว่าเราจะต้องรอคอยคนอื่นพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าไม่บอกยอห์นในสิ่งที่พวกท่านได้ยินและได้เห็นคือบรรดาคนตาบอดเห็นได้พวกคนง่อยก็เดินได้บรรดาคนที่เป็นโรคเรื้อนหายสะอาดบรรดาคนหูหนวกได้ยินบรรดาคนตายเป็นขึ้นและคนยากจนทั้งหลายได้รับข่าวดีใครไม่มีเหตุสะดุดในตัวเราคนนั้นก็เป็นสุข ขณะที่เขาทั้งหลายกลับไปพระเยซูทรงเริ่มตรัสฝูงชนเกี่ยวกับยอห์นว่าท่านทั้งหลายเราออกไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อดูอะไรคงไม่ใช่ดูต้นอ้อไหวเมื่อถูกลมพัดหรอกนะแล้วท่านออกไปดูอะไรดูคนที่นุ่งผ้าเนื้อผ้าดีหรือนี่นะคนที่นุ่งผ้าเนื้อเนื้อดีเขาอยู่ในราชวังแล้วพวกท่านออกไปดูอะไรดูผู้เผยพระวจนะหรือแน่ทีเดียวเราบอกท่านว่า ท่านทั้งหลายว่าเขาเป็นยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะอีกคือเป็นผู้ที่ พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าเราจะใช้ทูตของเรานำหน้าท่านผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ข้างหน้าท่าน เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าในบรรดาคนซึ่งเกิดจากผู้หญิงนั้นไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมา แต่ว่าผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ก็ยิ่งใหญ่กว่ายอห์นอีก และตั้งแต่สมัยยอห์นผู้ให้บัพติศมามาถึงทุกวันนี้แผ่นดินสวรรค์ก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรงและพวกที่รุนแรงพยายามชิงเอาให้ได้เพราะว่าพวกผู้เผยพระวจนะและธรรมบัญญัติได้พยากรณ์มาจนถึงยอห์นนี้ถ้าท่านทั้งหลายจะยอมรับยอห์นผู้นี้แหละคือเอลียาที่จะมานั้นใครมีหูฟังเถิด เราจะเปรียบคนในยุคนี้กับอะไรดีเปรียบเหมือนเด็กๆที่อยู่กลางตลาดร้องกับเพื่อนว่าพวกฉันเป่าปี่ให้พวกเธอแต่พวกเธอไม่ได้เต้นพวกฉัน คร่ำครวญและพวกเธอไม่ได้ทุกโศก เพราะว่ายอห์นมาและไม่ได้กินหรือดื่มและพวกเขามีผีเข้าสิงอยู่ส่วนบุตรมนุษย์ ส่วนบุตรมนุษย์มาทั้งกินและดื่มเขาก็ว่านี่ไงคนตะกะคนขี้เมาเมื่อเพื่อนของมนุษย์คนเก็บภาษีและคนบาปแต่พระปัญญาได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องแล้วโดยผลของปัญญานั้นวิบัติแก่เมืองที่ไม่ได้กลับใจใหม่ และพระองค์ก็ทรงเริ่มติเตียนเมืองต่างๆที่พระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์เป็นส่วนมากเพราะเขาไม่ได้กลับใจใหม่วิบัติแก่เจ้าเมืองโคราชินโคราซินวิบัติแก่เจ้าเมืองเบธไซดา ถ้าการอัศจรรย์ต่างๆที่ทำท่ามกลางเจ้าทั้งหลายทำให้เมืองไทระและเมืองไซดอนคนในเมืองทั้งสองคงได้นุ่งห่มผ้ากระสอบนั่งบนขี้เถ้ากลับใจใหม่นานแล้ว แต่เราบอกพวกเจ้าว่าในวันพิพากษานั้นโทษเมืองไทระและเมืองไซดอนจะเบากว่าโทษของพวกเจ้าส่วนเจ้าเมืองเคอเปอรนาอุมจะเจ้าจะถูกยกขึ้นเทียมฟ้าหรือเปล่าเลยเจ้าจะต้องลงไปถึงแดนคนตายต่างหาก เพราะการอัศจรรย์ต่างๆที่ซึ่งทำในท่ามกลางเจ้านั้น ถ้าทำในเมืองโซโดมเมืองนั้นคงตั้งอยู่จนทุกวันนี้แต่เราบอกกับเจ้าว่าในวันที่พิพากษา โทษเมืองโสโดมจะเบากว่าโทษของเจ้าจงมาหาเราและหยุดพัก ในขณะนั้นพระเยซูทูลว่าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และโลกข้าพระองค์ สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จากคนมีปัญญาและคนฉลาดแต่ทรงสำแดงแก่พวกทารก ถูกแล้วข้าแต่พระบิดาพระองค์ พอพระทัยเช่นนั้นพระบิดาของเราทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เราและไม่มีใครรู้จัก พระบุตรนอกจากพระบิดาและไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตรและคนที่พระบุตรประสงค์จะสำแดงให้บรรดาผู้เผยเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะ ให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันที่สิบหกมกราคมอาเมน